จากกระแสข่าวราคาอาหารหลักพันที่ชายหาดหัวหินซึ่งถือเป็นชายหาดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและต่อมาได้มีการจัดระเบียบแล้วนั้นทีมข่าวไทยทีวีจึงลงสุ่มสำรวจพื้นที่ชายหาดที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนั่นคือชายหาดพัทยาเพื่อสำรวจราคาอาหารที่ขายอยู่ตามชายหาด
ปูก็สามตัวร้อยห้าสิบ
สามตัวร้อยห้าสิบขายยังไงอะครับพี่
อันละสามห้าสามอันร้อยครับ
สามห้าสามร้อยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกไหมว่าที่เราขายเนี่ยราคาถูกหรือราคาแพงหรือเขา
ก็ไม่มีนะครับปกติมี
บอกว่าราคาปกติดี
ครับในขายอยู่ในระดับนี้ตลอด
อืม ช่วง high season คือช่วงที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไม่มีการขึ้นราคา
ไม่มีครับเรามีปกติดี
อืม ก็จะอยู่ที่สามสิบห้าเหมือนเดิม
ครับ
จากการสำรวจราคาอาหารบริเวณชายหาดพบว่าราคาไม่สูงมากนักหากเทียบกับราคาที่ชายหาดหัวหินในช่วงก่อนการจัดระเบียบโดยผู้ค้าอ้างว่าไม่มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงไฮซีซั่นแต่ก็ถือว่าสูงกว่าราคาตามท้องตลาดทั่วไป
ครับราคาอาหารที่พัทยานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงถึงขั้นหัวหินสาเหตุหนึ่งครับที่แม่ค้าบอกว่าอาหารที่นี่มีราคาสูงกว่าตามท้องตลาดนะครับเพราะว่าไม่สามารถประกอบอาหารได้บริเวณชายหาดครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้ค้าประกอบอาหารจึงต้องไปรับมาจากร้านใหญ่อีกทีหนึ่งทำให้ราคาต่างจากท้องตลาดครับ
ในมุมมองของนักท่องเที่ยวมีบางส่วนที่เห็นว่าราคาอาหารอยู่ในระดับที่เหมาะสมในฐานราคาที่พอรับได้แต่ก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่มองว่าคุณภาพอาหารไม่คุ้มค่ากับราคา
อ่าคิดว่ากำลังพอดีนะครับเพราะอยู่ใกล้ทะเลมันต้องมีค่าขนส่งมีอะไรด้วยครับผมครับ
แต่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะพี่แต่ของที่ได้มามันไม่คุ้มราคา เหมือนใส่ไข่เยอะประมาณเนี้ยไม่มีปูอ่ะ
ก็ราคาโอเคครับพอดีกินได้
ก็คุ้มนะคะเหมือนแบบว่าคุ้มค่ากับที่เขาหามาถ้าเทียบกับที่นี่อ่ะเหมือนที่นี่โอเคกว่านะ
มัน มันที่นี่โอเคกว่าใช่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าราคาอาหารที่ชายหาดพัทยาจะไม่สูงเทียบเท่ากับชายหาดหัวหินและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พอใจในระดับราคาที่จำหน่ายนี้แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณภาพของอาหารที่เจ้าหน้าที่จะต้องเข้ามาควบคุมดูแลเพราะอาหารถือเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างเม็ดเงินให้กับเมืองพัทยาจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเป็นจำนวนมหาศาลต่อปี วรัญญูในจิตถ่ายภาพ ปณทัศน์กิติพงษ์ยิ่งยงทีมข่าวไทยทีวีรายงาน